ขายแล้วนะครับนะ 17,000 นะครับนะ โอ้ย 17,000 นี่ควายนะพี่น้องเด้อ ราคาบ่ต้องห่วงนะครับ ดีกว่าวัวแน่นอนนะครับเนาะ 130 นะครับ 17,000
ก็ไปติดตามในยูทูบของ X Channel เนาะค่ะ เพิ่นก็สิไปประมาณสอง
เดี๋ยวมีตัวหนึ่งมี 27,000 เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่ง อยู่ขวามือผม เดี๋ยวผมจะให้เบิ่งถ่าย ส่วนสูงผมบอกไว้แล้วล่ะนะครับนะ 130 ถึง 132 นี่
กดติดตามเพิ่นนำเด้อ
นี่ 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 นี่
เนาะ
บ่อ้วนดอกพี่น้อง บ่ปานใด
ว่าระวังมิจฉาชีพแอบแฝง
เอายาวเลยก็ได้ คันบ่มีเสียงเพลงผมยาวเลยก็ได้ นี่ 27,000 ตัวใด สั่นแน่เด้พี่น้อง สั่นแน่เด้ เพราะว่าทุนบ่หลายนะครับ บ่มีไม้กันสั่นเนี่ย 27,000 เนี่ย 135 เนี่ย 27,000 เพิ่นขาย อ้วนดีเด้ นี่ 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 ถ่ายมัน 27
ของตลาดนี่ 6 โมงเช้าที่เสมียนตลาดมาเนาะ
135 <laughs> ย่างจาดนะครับ เพิ่นมาจากกัมพูชานะครับ 27,000 นี่คือในห้างกัมพูชา น่าจะอยู่อันดับ 2 ครับ ผมจัดอันดับนะ ประเทศลาวซื้อดีอันดับ 1 นะครับ ให้ราคาดีอันดับ 1 นะ ล่าสุด
คือบ่ใหญ่เท่าไหร่
ผมบ่ฮู้กันครับ ต้องถามเพิ่น เป็นของ
27,000 บ่
แม่น เป็นของนายฮ้อยอุบลนะครับ เบิ่งเพิ่นซื้อตัวใด
บ่ฮอด 30,000
พี่น้องไป หายแล้ว เพิ่นซื้อตัวใดแล้ว เพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นสิขายตัวใด ควายนี่ถูกขายออกเบิดเลยเด้อพี่น้องเนี่ย 4 โมง เหลืออีก 7 นาที 5 โมงแลง เนี่ย ถูกขายออกเบิดเลยเด้อครับ ควายน่ะ เหมือนเดิมเลย ขายดีอันดับ 1 แล้วกัน ราคาดีซ้ำ ดีกว่างัวฮะ ดีกว่างัว บอกซ้ำนี่ นี่สามตัวถูกขายออกเบิดเลยเด้ นี่ สามตัว พู้น สี่ ห้า หก ไล่ไปเลยครับ ยาวเลย สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 พู้น หมด ส่วนตัวนี้ มันบ่ได้ทันได้ขาย คือสิบ่ทันได้ราคากันนะ อาจจะบ่ทันได้ราคากัน สองตัวนี้ยัง ประมาณนี้ พี่น้อง แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวสิขึ้นไปตวงซื้อให้ เพิ่นกำลังเอางัวลงนะครับ บ่นิ่ง 27,500 ลดลงแล้ว ให้ 26,000 โอ้ ขึ้น 3,000
7,000 7,000 ขาย
เอา
ไม่ 7,000 บ่ แดงแล้ว
เอาพี่น้อง บรรยากาศ ให้ 26,000 อยู่ใน 27 แหละ ลดลงแล้ว ว่า 147 ประมาณนี้แหละพี่น้องนะ 145 ถึง 150 เอาไง เขาเลือกเอาตัวสดๆ นะครับนะ เดี๋ยวผมเบิ่งท้ายให้นิดนึงก็ได้ นี่ถ้า อุ้ย <laughs> แหยงงัวอยู่ งัวต่ำเลยมัน อุ้ย 26,000
เอา
เอา ถ่ายมาพอดีพี่น้อง เอา เดี๋ยวพาเบิ่งตัวใหม่ เบิ่งถ่ายชัดๆ ก็ได้ นะครับ สี่ตัวนะครับ สี่ตัวต่อจากนี้ไปนะครับ ผมถ่ายให้ชมนะครับ ถ่ายไว้เมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งผ่านไป 1 เดือนกับอีก 10 เท่าไหร่ 1 เดือนกับอีก 11 12 มื้อนะครับนะ 1 เดือนกับอีก 12 มื้อนะครับ 11 12 มื้อนะครับนะ เดือนกว่านะครับ ราคาตัวละ 22,000 นะครับ ซึ่งบ่หนีกันแฮงนะครับนะ แต่ท้ายตัว 26,000 น่าจะเต็มๆ แน่กว่านิดหน่อยนะครับ นิดหน่อย บ่เยอะนะครับนะ ได้ 22,000 นะครับ เดือนกว่า เดี๋ยวเมื่อกี้ขายไป 26,000 บาทนะครับนะ ผมบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งยาวๆ นะครับ 20 นาที เพราะว่าผมต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ผมเข้าแยกการช่างช่วงบ่ายนะครับ ตั้งแต่เที่ยงถึง 5 โมงแลงนะครับนะ เพราะว่าอ้ายที่ผมขายงัวซอยน่ะบ่ได้งัวเข้านะครับ อ้ายที่ผมขายงัวซอยบ่ได้งัวเข้าตลาดแยกการช่าง ผมก็เลยกลับนะครับนะ บ่มีงัวขาย ว่าง่ายๆ เถอะไปนะ บ่มีงัวขาย ผมก็เลยเดินทางกลับนะครับ ผมก็ถ่ายนิดหน่อยนะครับนะ ช่วงนี้ก็ภาษีผมยังกรอกยังบ่ทันเสร็จนะครับนะ ยังบ่ทันผ่านนะครับนะ ผมกรอกภาษียังบ่ทันผ่านพี่น้อง YouTube หักภาษีผม 30% นะครับ ซึ่งผมก็ขออนุญาตกรอกภาษีให้ผ่านก่อนนะครับ ผมก็จะถ่ายให้เต็มที่นะครับนะ คลิปใหญ่ๆ ก็ 20 นาทีนะครับ 20 นาที ส่วนคลิป เป็นแนวทางนะครับ คลิปเป็นแนวทางนะครับ บ่มีงัวเข้าขายนะครับ ผมบ่มีงัวเข้าขาย ผมก็เลยเดินทางกลับนะครับ ถึงแยกการช่าง ผมเข้าตั้งแต่เที่ยงนะครับ ผมเดินทางต่อมาเลยจากส้มป่อยน้อยนะครับ เดินทางมาถึงเที่ยง ผมก็เบิ่งบรรยากาศนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ เพื่อจะทำคลิปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางงัวใดขายดีอันดับ 1 2 3 นะครับ ซึ่ง 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ยังเป็นควายนะครับ ราคาดีกว่าวัวนะครับ แล้วก็ขายดีนะครับ กวาดเรียบนะครับ ควายนี่บ่พอขายนะครับ ควายไทยนะครับ เท่าที่ผมดูข้อมูลนะครับ มี 1,800,000 ตัวนะครับ ซึ่งน้อยกว่าวัวหลายนะครับ วัวมีอยู่ 10 ล้านตัวนะครับนะ ควายนี่จะราคาดีแล้วก็เหลือน้อยนะครับ จะเหลือน้อย ลดน้อยถอยลงกว่าวัวนะครับนะ ทำให้ราคาดีนะครับ นายฮ้อยก็หาเข้ามาบ่ได้นำนะครับ หาเข้ามาบ่ได้นำ ซื้อหมดนะครับ เวียดนามซื้อหมดนะครับ ควาย เขาสิใช้คำว่าหยังล่ะ ตั้งใจแล้วก็แบบ มีความสนใจ มีความอยากได้ควายนะครับ กว่าวัวเด้พี่น้องนะ คันเห็นควายก็อยู่กับวัว เขาสิถามวัว ขออภัยครับ เขาสิถามควายก่อนนะครับ เขาสิถามควายก่อนพี่น้องนะ ควายนี่สิมีความสนใจนะครับนะ มีความอยากได้กว่าวัวนะครับนะ ซึ่งก็เป็นแนวทางนะครับ พี่น้องก็หาควายเข้ามานะครับ ตลาดส้มป่อยน้อย ตลาดแยกการช่างนะครับ หาควายเข้ามานะครับ นะ หาควายเข้ามาหลายๆ พี่น้องนะครับ ส่วนที่ให้ราคาดีเป็นลาวนะครับ ลาวนี่ผัวเมียเข้าเด้อพี่น้องนะ เข้าแยกการช่างนะครับ ที่ซื้อเพชรนะครับนะ ที่ข้ามทางมุกดาหาร ทางสะหวันนะเขตนะครับ ข้ามแพนะครับ นะ เข้าแยกการช่างนะครับนะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปสั้นๆ สวัสดีครับ